แผนกผู้ป่วยนอกสูตินรีเวชตั้งอยู่ชั้นสองตึกผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ให้บริการในเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ยกเว้นวันหยุดราชการ สูตินรีแพทย์ดังนี้ แพทย์หญิงวิชุนี นิธิวัฒนศักดิ์ นายแพทย์เพียรพันธ์กล้าหาญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวช แพทย์หญิงนรุจาบุญต่อ นายแพทย์สัตวัฒน์เจริญวงศ์ ให้บริการดังนี้ ตรวจรักษาโรคมะเร็งปากมดลูก ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ส่องกล้องปากมดลูกหรือคอโปสโคป ตัดชิ้นเนื้อปากมดลูกด้วยห่วงลวดไฟฟ้า ตรวจอัลตราซาวด์ ตรวจภายใน ใส่ห่วงคุมกำเนิด ฝังยาคุมกำเนิด ประจำเดือนมาผิดปกติ อาการผิดปกติที่พบบ่อยทางนรีเวชได้แก่ตกขาวผิดปกติ เลือดออกผิดปกติจากช่องคลอด เลือดออกขณะมีเพศสัมพันธ์ มีผื่นบริเวณอวัยวะเพศ ปวดท้องน้อย การขูดมดลูก ศูนย์พึ่งได้ เอ ซี ซี การฝากครรภ์ การตรวจหลังคลอด คลินิกส่งเสริมการมีบุตร คลินิกนอกเวลา เอส เอ็ม ซี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ยกเว้นวันหยุด คลิปวิดีโอแนะนำการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง
ให้ล้างมือก่อนการใช้งาน นำแปรง Eveline Brush ออกจากบรรจุภัณฑ์ กดที่ด้านข้างของฝาครอบด้วยนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของคุณ เพื่อนำฝาครอบสีชมพูออกจากแปรง Eveline Brush ระวังอย่าให้มือของคุณสัมผัสขนแปรงสีขาวของแปรง Eveline Brush ทำการเก็บตัวอย่างเซลล์ในท่ายืน ยืนในท่าที่ผ่อนคลาย เช่นเดียวกับตอนที่คุณจะสอดผ้าอนามัยแบบสอด แหวกริมอวัยวะเพศของคุณออกด้วยมือข้างหนึ่ง และใช้มืออีกข้างหนึ่งสอดแปรงอีเวอรีนเข้าไปในช่องคลอด จนส่วนปีกที่ยื่นออกมาของกระบอกชนกับริมนอกอวัยวะเพศของคุณ ระยะสอดใส่ประมาณ สี่ เซนติเมตร จับกระบอกหุ้มใสด้วยมือข้างหนึ่ง และใช้มืออีกข้างหนึ่งดันที่ปุ่มจับท้ายกระบอกผ่านกระบอกหุ้มใส คุณจะได้ยินเสียงและรู้สึกได้ถึงการคลิกลงล็อก เมื่อแปรงเข้าไปในตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยปุ่มจับสีชมพูจะมาชนกับท้ายกระบอกหุ้มใส หมุนที่ปุ่มจับท้ายกระบอกในทิศทางเดียวกัน ห้า รอบ เมื่อหมุนครบรอบในแต่ละรอบ คุณจะได้ยินเสียงคลิกลงล็อก ซึ่งจะช่วยคุณในการนับรอบการหมุนได้ หลังจากที่หมุนจับท้ายกระบอกจนครบ ห้า รอบ ให้นำแปรง Eveline Brush ออกอย่างระมัดระวัง ใช้มือข้างหนึ่งจับยึดกระบอกหุ้มใสไว้ แล้วใช้มืออีกข้างดึงที่จับท้ายกระบอก จนกว่าส่วนแปรงสีขาวหายเข้าไปในกระบอกหุ้มใส ในระหว่างขั้นตอนดังกล่าว ห้ามสัมผัสส่วนด้านบนเหนือส่วนปีกที่ยื่นออกมาของแปรง Eveline Brush หลังจากเก็บเซลล์ตัวอย่างเสร็จ ให้ปิดฝา นำมาใส่ในซองพลาสติกใส
มีข้อสงสัยโรคทางนรีเวชเชิญปรึกษาฟรียิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจบริการสุภาพอ่อนหวานยินดีบริการงานสูตินรีเวชยินดีต้อนรับค่ะ